หยุดดูคลิปนี้นะครับใครที่เลื่อนผ่านมาเห็นนี้ถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐีป้ายแดงนะครับอย่าเลื่อนผ่านนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้าครับสี่ราศีที่ดวงพุ่งแรงแซงโค้งเตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่เป็นจังหวะดวงดีมากครับมีราศีไหนบ้างครับราศีแรกครับต้องบอกเลยว่านะครับใครที่เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้หากท่านไม่ได้เกิดสี่ราศีนี้แต่ท่านเลื่อนผ่านมาเห็นนี้ท่านก็น้อมรับคำนายนี้แต่ว่าดวงเราสัมพันธ์กันครับราศีแรกครับคือชาวราศีมังกรชาวราศีมังกรคือหญิงชายที่เกิดระหว่างวันที่นะครับสิบห้ามกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์ราศีที่สองนะครับต้องบอกว่าชาวราศีมังกรครับดวงการงานโดดเด่นมากๆโปรเจกต์ที่ทำมานานจะสำเร็จใครรองานใหม่จะได้แน่นอนครับโอกาสที่ท่านรอคอยจะมาถึงตัวท่านราศีที่สองราศีตุลนะครับคือหญิงชายที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดตุลาคมถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะครับชาวราศีตุลครับโชคลาภนะครับยืนหนึ่งเลยมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่จากเลขใกล้ตัวทะเบียนรถเบอร์โทรเลขสามตัวท้ายบัตรประชาชนท่านจะนำความโชคดีมาให้ราศีกรกฎนะครับนะครับคือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหาคมครับเขาบอกว่านะครับดวงความรักจะพารวยคนใกล้ตัวนะครับคู่รักคนรักจะฝันจะนิมิตจะนำความสำเร็จมาให้คนรักจะนำข่าวดีเรื่องเงินและก็โอกาสทางธุรกิจจะมาถึงแบบงงๆหรือโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ราศีสุดท้ายราศีพฤษภครับคือหญิงชายที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้าพฤษภาคมถึงสิบสี่มิถุนายนครับนะครับชาวราศีพฤษภธุรกิจนะครับช่วงนี้จะมีการเริ่มต้นหยิบจับอะไรก็สำเร็จนะมีโอกาสได้รับความอุปถัมภ์จากผู้ไรนะผู้หลักผู้ใหญ่ใครที่ติดขัดนะดวงติดขัดก็จะมีโอกาสนะมีทางออกและโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นวันนี้เสี่ยงทายได้ไพ่นะหนึ่งเหรียญไพ่ The Star ไพ่ Magician แล้วก็ The Sun ถือว่าเป็นไพ่ใหญ่ไพ่นี้นะครับใครที่เคยดูนะครับต้องบอกว่าไพ่นี้คือไพ่แห่งความสำเร็จทั้งสิ้นน้อมรับคำทายนี้นะครับถ้าท่านน้อมรับคำทายนี้กดแชร์สามแชร์นะมาดูกันนะครับว่าสี่ราศีที่พูดถึงนะครับนะครับโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านคือชาวราศีมังกรนะครับชาวราศีกรกฎราศีพฤษภราศีตุลครับหลังจากนี้ไปครับตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจเอาก่อนเลยครับในเรื่องของธุรกิจเลยครับจะได้เริ่มต้นหยิบจับอะไรจะมีโอกาสความสำเร็จจะมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานนะครับนะครับคิดจะลงทุนจะทำอะไรก็มีโอกาสได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ใครที่รอสินเชื่อนะครับในการอนุมัตินะครับในการซื้อบ้านซื้อรถก็จะมีข่าวดีในการเริ่มต้นธุรกิจจากทำมานะครับกลับมาค้าขายกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งและสิ่งที่มันติดขัดอยู่ก็จะมีทางออกนะครับหนี้สินที่เป็นอยู่ก็จะมีทางคลี่คลายนะบางคนมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลปัญหาต่างๆก็จะมีโอกาสได้รับข่าวดีได้ได้รับชัยชนะนะครับหรือว่าเป็นข่าวที่ทำให้เรานะครับ ที่กำลังทุกข์ใจอยู่เนี่ยจะมีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์จากร้ายกลายเป็นดีได้นะส่วนเรื่องของความรักชีวิตคู่นะครับนะคนไหนที่เป็นโสดเป็นม่ายความรักก็จะได้เริ่มต้นในสิ่งที่ได้เริ่มต้นมีการเดินทางนะครับหรือว่าไปถึงต่างประเทศโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นสิ่งที่ท่านรอคอยอยู่จะสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานทุกอย่างนะครับความรักก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีโอกาสได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆมีโอกาสหยิบจับอะไรนะบางคนทำงานประจำก็มีโอกาสมีความคิดที่จะมาทำค้าขายธุรกิจออนไลน์หรือลงทุนอะไร ทุกอย่างที่เรากำลังมีเป้าหมายไว้ที่ชัดเจนว่าจะทำอะไรมันจะมีโอกาสนะครับนะส่งไปถึงความสำเร็จนะครับจะไม่ติดขัดจะมีนะครับความราบรื่นได้ดีนะครับแล้วก็คนไหนที่ความรักคบกันอยู่ก็จะมีโอกาสสานพันต่อปีนี้มีโอกาสได้แต่งงานนะครับเป็นคู่กันแต่เราก็ต้องคบกันไปก่อนนะครับส่วนคนไหนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะครับคู่สามีภรรยาก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีจากทะเบียนรถเบอร์โทรของท่านที่ท่านใช้อยู่นะครับโดยเฉพาะสี่ราศีนี้หากท่านไม่ได้เกิดสี่ราศีนี้ก็ดวงชะตาท่านก็น้อมรับคล้ายกับสี่ราศีนี้น้อมรับคำทำนายไหมครับถ้าท่านน้อมรับคำทำนายนี้กดแชร์ไปและพิมพ์คำว่าน้อมรับทำนายแล้วก็นะครับกดแชร์คลิปนี้ไปนะครับสาธุในบุญใครที่ผ่านนี้ขอให้ท่านดวงเปิดโชคดีครับสาธุสาธุครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความรู้เรื่องดวงทำนายดวงและเคล็ดลับการแก้ดวงเพื่อแบ่งปันไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันใดและไม่มีกลุ่มเข้าห้องเข้าบ้านใดๆอย่าหลงเชื่อบุคคลต่างๆที่แอบอ้างขอบพระคุณครับ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่กดติดตามและกดแชร์ที่เพจจริงเท่านั้นเพจจริงคนติดตาม สองแสน กว่าและ สี่หมื่น เพจอาจารย์ต้นสาริกางิ้วดำและเพจน้องคาเมลให้โชคเงินล้านระวังบุคคลแอบอ้างของอาจารย์ไม่มีขายหวยไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันไม่มีการเข้ากลุ่มเข้าบ้านเพื่อเอาแนวทางระวังคนแอบอ้างและไม่มีการแจกรางวัลใดๆทั้งสิ้นและระวังบุคคลแอบอ้างนั่นคือมิจฉาชีพของอาจารย์เป็นบริษัทอรุณธรยิ่งเจริญทรัพย์และบริษัทมหิสาจินเรืองทรัพย์จำกัดเท่านั้นขอบพระคุณครับ